ยกเว้นส่งกลับมาให้เราแก้ แล้วเราแก้ไม่ได้ตอนหลังก็เลิกซื้อแล้วทำไง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทั้งสิ้น เนื่องจากความตกลงทางการค้าระหว่างประเทศก่อให้เกิดสิทธิประโยชน์ภาษีอากรและเกิดสิทธิประโยชน์ภาษีอากรในประเทศ และนอกจากนี้ถ้าท่านใช้ไม่ได้จริงท่านยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์จากการที่ท่านเป็นสมาชิกสถาบันองค์กรต่างที่ท่านสังกัดอยู่ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยากเรียนว่าเนื่องจากเวลามันสั้นนะครับ ในนามของ OSEC นะครับในนาม OSEC นะครับซึ่งท่านผอ.บดีท่านคงไม่อยู่แล้วนะครับ ก็อยากเรียนว่าการจัดสัมมนาในวันนี้นั้นเกิดขึ้นได้เพราะ ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งตั้งอยู่ที่นี่ และมี สิบเจ็ด หน่วยงานอยู่ที่นี่นะครับ ท่านสามารถขอคำแนะนำตอนนี้วิทยากรยังพร้อมอยู่ข้างนอกนะครับเพราะเดี๋ยวเลิกสี่โมงครึ่งนะครับ ดังนั้นผมจึงจบด้วยแผ่นนี้ครับ ถ้าท่านมีปัญหาติดต่อผมที่เว็บไซต์ไอ้ที่อีเมลนี้นะครับ สายัน แอท อี บี ซี เทรด ดอท คอม นะครับ และก็ ถ้าท่านอยากได้หนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวเราจะจับฉลากนะครับ จะมีแจกอยู่ไม่ไม่กี่เล่มนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่พอจริงท่านไปหาซื้อได้ที่เซียดนะครับ ที่เซียดบอกหนังสือเล่มนี้ หน้าตาอาแปะอาแปะคนนี้นะครับ เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ ขณะนี้เนี่ยครับกัมพูชาซื้อไปสองร้อยเล่มครับ ไปแจกคนกัมพูชาและแปลส่วนหนึ่งเป็นภาษากัมพูชาแจกครับ ที่ลาวขอแปลบางส่วนในหนังสือเล่มนี้แจกที่เวียงจันทร์ ที่ธนาคารกรุงเทพซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มแจกผู้บริหารและลูกค้า วี ไอ พี ของธนาคารกรุงเทพ นี่เป็นหนังสือไม่ใช่ของประเทศไทยนะเป็นหนังสือของอาเซียนในขณะนี้ เพราะเป็นหนังสือที่เขียนยาก แต่ผมเขียนแบบอ่านง่ายๆ วันนี้ไม่ได้มาขายหนังสือแต่มาแจกนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่วันนี้นะครับ วันนี้วันที่อะไหรครับ บัตรประชาชนท่านใด ที่ลงท้ายเลขห้านะครับสองท่านแรกมารับคนละเล่มนะครับ อาจารย์ตุ้มไม่เอาได้ไปหลายเล่มแล้วไม่ให้แล้ว นะครับ สองท่านนะสองท่านครับสองท่านบัตรประชาชนลงท้ายเลขห้านะครับสองท่านออกมาเลยครับออกมาเลยครับ สองท่านสองท่านครับ สองท่าน โอเคนะครับ เลขห้าใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับรับไปเลยครับเดี๋ยวเซ็นให้ทีหลังครับ
อ๋อเขาเกินแล้วปะ
ครับ ครับครับเอาเชื่อเลยครับเชื่อเลยครับพอแล้วครับมีแค่
เกินแล้วนะ
ที่เหลือได้จับฉลากเอากล่องเข้ามาเลยครับกล่องเข้ามาครับเลยครับเดี๋ยวเราจะแจกตู้เย็นนะครับแจกตู้เย็น เราแจกตู้เย็นอาจารย์ตุ้มได้ไปหลายเล่มแล้ว ที่เหลืออีกกี่เล่มครับ ที่เหลืออีกสี่เล่มใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราแจกนะครับจับฉลากนะครับเราจะจับฉลากนะครับ ระหว่างรอรอกล่องจับฉลากมีท่านใดมีคำถามไหมครับมีไหมครับถามได้นะครับ